นี่ครับเราก็มาถึง พระปรางสามยอดแล้วนะครับ
In a world full of darkness and lies,
แล้วพี่เขาก็จะให้
sorrow, sadness, and despair.
ไม้มาหนึ่งนะ สวัสดีลิงสวัสดี
All I have is your love and your light,
จะปิดมิดชิดมากนะครับ ทั้งชั้นบนชั้นล่างนะครับ
and I'm not going anywhere.
บางที่นะครับก็เป็น
I never thought
ตึกร้างเลยนะครับ
fall so hard, but that's exactly what I did. Now we're together and I can't wait to start the rest of our lives here.
โอ้
So will you take me and will you make me the happiest man in the world? Said, can I take you?
ตัวนี้รู้สึกจะถีบอก ผมไป2ทีนะ
The happiest that we've ever been. I'm committed, I'm all in. So will you take me and will you make me the happiest man in the world? Said, can I take you and can I make you? Can I make you my forever girl?
สวัสดีครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel TaamGuMa นะครับ ก็ห่างหายจากการขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ พูดคุยในมุมมองแบบซ้อนท้ายผมไปเที่ยวนะครับ วันนี้เลยเอาเจ้า Xmax ออกมา เดินทางกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะ พาทุกคนนะครับไปตามหาลิงกับแกะที่ลพบุรีนะครับคือเขาบอกว่าที่ลพบุรีเนี่ยลิงเยอะมากใช่ไหมแล้วก็ออกเป็นข่าวดังที่ว่าแบบว่ายกพวกตีกันนะครับทุกคนผมก็อยากไปดูว่าบรรยากาศตรงนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ลิงเยอะจริงหรือเปล่านะครับแต่ช่วงเย็นก็จะพาทุกคนนะครับให้อาหารแกะกันนะครับก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการเดินทางกันนะครับตอนนี้ก็ช่วงประมาณ เที่ยงๆเลยนะอากาศร้อนๆเลยนะครับเดินทางผ่านถนนราชพฤกษ์ยาวๆนะครับไม่แน่ใจว่ารถจะติดหรือเปล่านะทุกคนคอยติดตามนะครับทุกคนว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะ ก็วันนี้รถไม่ค่อยเยอะมากนะครับจากความรู้สึกนะ น่าจะเดินทางกันตั้งแต่ช่วงเช้ากันแล้วนะครับสำหรับใครที่เดินทางท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับทุกคน อันนี้ก็ขับใช้ความเร็วประมาณ100นะครับ ประมาณนี้นะ อุณหภูมิตอนนี้นะครับช่วงเที่ยงๆนะอยู่ที่39องศานะครับผมดูจากหน้าปัดรถนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะกับอากาศแบบนี้นะทุกคน แวะพักดื่มน้ำหน่อยนะครับเนื่องจากอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะทุกคน น้ำมันลดไปขีดเดียวเองนะ มีมินิมาร์ทไหมอ่ะไม่มีด้วยอ๋อมี ขอพักก่อนไม่ไหวครับ ร้อนมาก
เหลืออีกประมาณ 65 กิโลนะ ชั่วโมงกว่าๆนะครับ น่าจะถึง พระปรางค์สามยอดจังหวัดลพบุรีนะครับ ชั่วโมงกว่าๆ
โอเคครับทุกคนเดินทางต่อนะ ก็เหลืออีกประมาณ 65 กิโลนะครับ จะถึงพระปรางค์สามยอดนะครับจุดที่ เราจะไปดูน้องลิงกันนะครับ ใช้เวลาอีกชั่วโมงกว่าๆนะ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ในภายในจังหวัดอยุธยานะครับทุกคน บ่ายโมงครึ่งแล้วเข้าสู่ถนนเอเชียหมายเลข2นะครับเส้นนี้ก็จะพา ขึ้นไปยังจังหวัด นครสวรรค์กำแพงเพชรตากนะครับเป็นเส้นทางสู่ภาคเหนือเลยนะเส้นนี้ โอเคครับทีนี้ Google Map ก็นำทางมานะครับให้มาถนน3027นะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบจะ2 โมงแล้วนะทุกคน วิ่งอยู่บนถนน3027นะ ตัดเข้ามาจากถนนเอเชียนะครับทุกคน เราก็จะเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนลพบุรีนะครับ4003นะทุกคน นี่เห็นป้ายแล้วไปจังหวัดลพบุรีนะทุกคน อ๋อ มีกำแพงเมืองเก่าด้วย โอ้สวยมาก เป็นโบราณสถานเก่านะครับอยู่ใจกลางเมืองเลยนะ นี่ก็มีลิงเดินอยู่ตามถนนเต็มไปหมดนะเมื่อกี้ก็เจออีกแล้วนะครับนี่ฝั่งนู้นเต็มเลย โอ้ นี่ครับเราก็มาถึง พระปรางสามยอดแล้วนะครับ นี่ครับนี่ครับ เมื่อกี้เราน่าจะขับเลยซอยตรง ทางเข้าเมื่อกี้นะนี่ลิงเต็มเลย โอ้
ก็รถที่ทำงานน่ะลิงลพบุรี
ครับ
ยางตามรถยนต์น่ะพังหมดแล้วรถถึงไม่อยากเอาออกมาเลยนะรถที่ทำงาน
มันแท้ยางรถยนต์ด้วยเหรอ
โอ้ยมันแท้ขอบไปหมดเลยเนี่ย
โอ้
แท้หมดแหละ
อ๋อ ครับ
มันจะเป็นรูเงี้ย
<laughs> เนี่ยครับอ๋อ
น่ะไปได้เลยนะ
ได้ไม่ได้ครับเดี๋ยวผมขอไปเดินถ่ายรูปเล่นแป๊บเดียวฮะ
เขาให้เข้ามาข้างในแต่เสีย10
ครับ
บาทหรือ20 บาท
เสีย10 บาทด้วยใช่ไหม
เขาให้เข้าได้
ได้ขอบคุณมากครับ นี่ครับเราก็ ให้พี่เขา ดูแลเรื่องรถให้นะครับตรงนี้พี่เขาก็บอกว่าเธอจอดไม่นานเดี๋ยวเขาช่วยดูให้นะ เดี๋ยวเรา เดินเข้าไปดู พระปรางสามยอดกันนะ ลิงเยอะมาก โอ้เพียบเลยบนนั้น สวัสดีลิงสวัสดี นี่ครับทุกคนเข้ามาด้านในของโซนพระปรางสามยอดแล้วนะจะมีค่า เข้าคนละ10 บาทนะครับจ่ายตรงด้านหลังตรงนี้นะฮะ แล้วพี่เขาก็จะให้ ไม้มาหนึ่งนะ ไม้ป้องกันลิงนะครับทุกคน ผมต้องถือกล้องดีๆใช่ไหม เขา <laughs> ตรงนั้นเพียบเลย ตรงนั้นจะเป็นบ่อน้ำนะ นี่ฮะ โอ้สูงมากนะฮะ ลิงเต็มไปหมดเลยตรงส่วนมากมันอยู่ตรงบ่อน้ำตรงขอบๆตรงนี้นะถ้ามองดีๆนะครับ บนพระปรางเนี่ยลิงเพียบเลยอ่ะ เนี่ยอยู่ประมาณตรงนี้เพียบเลยนะ คือลิงมันสีเดียวกับ พระปรางนะครับ เนี่ยตรงนี้เต็มเลยตรงบริเวณหัวของพี่เขานะ ตรงเนี้ยเป็นพระปรางสามยอดนะเป็น สถานที่สำคัญใน จังหวัดลพบุรีนะครับตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7นะครับทุกคนเนี่ย คือด้านเนี้ยลิงจะไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าแดดมันส่องมา ทางด้านนี้นะครับลิงจะไปอยู่หลบแดดด้านหลังนะ สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย เพิ่งเคยเห็นของจริงนะไม่เคยมาเที่ยวที่ลพบุรีเลย แล้วอยากให้ทุกคนดูนะครับส่วนมากตึกราบ้านช่องที่เนี่ยจะแบบว่าปิดมิดชิดมากนะครับ นี่เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะ นี่นะครับ จะปิดมิดชิดมากนะครับทั้งชั้นบนชั้นล่างนะครับ บางที่นะครับก็เป็นตึกร้างเลยนะครับทุกคนเพราะว่า ด้วย จำนวนลิงที่เยอะนะครับอาจจะ สร้างความรำคาญ ให้กับคนที่อยู่แถวนี้นะครับ จะเห็นว่าตรงข้างหน้าเนี่ยก็น่าจะเป็นตึกร้างนะ นี่ สวยมากๆพระปรางสามยอด ครับทุกคนแล้วก็ได้เจอกับลิงสมใจเลยนะครับที่พระปรางสามยอดนะ ลิงเต็มไปหมดเลย ค่าเข้า10 บาทนะ ตอนนี้เวลาน่าจะประมาณ บ่าย 3ได้แล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะ ไปหา แกะกันนะครับ ภารกิจที่2เราคือตามหาแกะนะเดี๋ยวเราไปกันที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับไม่น่าจะไกล จากที่นี่มากนะครับอยู่ในจังหวัดลพบุรีเหมือนกันนี่แหละ เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ
พอไปถึงแล้วลองถามไอ้นี่เขาที่หลังเขื่อนน่ะ
อ๋อ
มันมีวิวบรรยากาศดีมันมีแกะมีแพะนะ
เออใช่ใช่ ผมก็จะไปตามหาแกะกับแพะอยู่
อะไรมันอยู่หลังเขื่อน
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ โอเคครับทุกคนแล้วก็เดินทางกันต่อนะ ก็ ไปเขื่อนป่าสักลพบุรีกันต่อนะครับเดี๋ยวไปตามหาแกะกับแพะกันต่อ ลิงเราเจอแล้วนะแต่ว่าก็จำนวนน่าจะช่วงนี้น่าจะแบบอากาศมันร้อนด้วยนะผมว่ามันเลยแอบในร่มกันนะครับตอนนี้ก็ไม่ค่อยเยอะมากนะครับ ก็เมื่อกี้มีน้าๆทั้งสองคนนะครับช่วย ดูแลรถให้นะครับเพราะว่าไม่งั้นลิงมา เล่นกับเบาะเรานี่บันเทิงแน่ๆนะทุกคนก็ขอบคุณนะทั้งสองมากนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ บ่าย 3แล้วนะครับทุกคนก็จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะในการเดินทางไปยังเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ โอ้ยมองเห็นภูเขาไกลๆแล้วนะเพื่อนๆเห็นปะ นี่มีป้ายแล้วเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ โอ้ยด้านหน้าภูเขาสวยมากๆเลยนะเป็นแบบ ยาวๆเลยนะทุกคน นะจากตรงนู้นมาตรงนี้นะ ที่เห็นขาวๆนั่นไม่ใช่เลยนะครับน่าจะเป็นการ เผาอะไรสักอย่างนะทุกคนไม่ใช่หมอกนะ ตอนนี้ก็4 โมงเย็นแล้วนะขับมาประมาณ220 กิโลแล้วครับทุกคน อุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ที่40 องศา ยิ่งพอรถติดๆนะครับรถไม่ได้วิ่งนะอากาศมันอบอ้าวนะครับ ตอนนี้ก็ขับอยู่บนถนน2089นะครับ เราจะไป ด้านหลังของเขื่อนป่าสักกันนะครับจุดที่จะให้อาหาร แพะกับแกะนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงครึ่งแล้ว น่าจะเป็นเวลากำลังดีนะครับอากาศไม่ร้อนนะ โอ้วิวสุดลูกหูลูกตาอุ้ยฝนตกมาน่ะ มองไม่เห็นภูเขาเลยนะทุกคนน่ะ ด้านนู้นฝนตกแน่เลยนะ ครึ้มเลยอ่ะ หวังว่าคงจะไม่ตกมาถึงเรานะครับทุกคน นี่ครับทุกคนทางเข้าทางเข้า ว้าว โหนี่ครับทุกคนสวยมาก โอ้ โอ้เต็มไปหมดเลย ให้อาหารเท่าไหร่ครับ20ใช่ไหมครับ นะให้อาหารน้องแกะกัน นี่ครับชมหน้าน้องแพะนะครับจับได้ไหม นี่ ตัวนี้รู้สึกจะถีบ ผมไป2 ทีนะ หล่อมองกล้องเลยเนี่ยนี่ครับตรงนี้ก็จะมีจุดให้อาหารนะ มีเป็นน้องแพะนะครับก็มีวงนู้นอีกวงหนึ่งนะ ตรงนู้นก็จะเป็นเหมือนเป็น รถจอดเปิดท้ายขายอาหารนะครับตรงนู้นนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเวิร์กกว้างๆนะครับใครมาจอดถ่ายรูปนะครับจอดให้อาหารนะ ครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ขี่ ลุยดูบริเวณรอบๆกันนะ ทุ่งหญ้ามันสวยมากนะมันเขียวไปหมดเลยครับทุกคน บางคนเขาก็มาจอดรถนะครับเป็นเหมือน ปิกนิกเล็กๆนะครับมาทำกับข้าวนั่งคุยนั่งกินอาหารกันนะครับมาชมวิวกว้างๆนะครับ ตรงนั้นฝนตกแล้วทุกคนเห็นไหม ตรงนั้นเป็นไอน้ำฝนตกแล้ว อากาศดีมากอ่ะแล้วมันแบบ โล่งๆไปหมดเลยนะทุกคน โอ้ นี่ครับเป็น ซาเล้งแคมปิ้งนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนตอนนี้ก็ ช่วงเย็นแล้วนะครับประมาณ เกือบจะ6 โมงนะครับก็จะมี นักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาเที่ยว เยอะขึ้นนะครับ
You told your friend you're Okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
โอ้มีคนตรงนี้มีคนเล่นว่าวเยอะมากๆเลย
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
ก็สังเกตจะไม่มีใครตั้งแคมป์เลยนะ ไม่มีใครกางเต็นท์เลยนะเขาไปกางกันตรงไหนกันนะครับ
As you fade away.
ผมว่าเนื่องด้วยคือ ห้องน้ำนะครับน่าจะเป็นความลำบากนะผมไม่แน่ใจว่าเขาเข้าห้องน้ำตรงไหนกันนะแต่สำหรับรถบ้านอ่ะผมว่า work นะสามารถจอดแล้วกางแคมป์ได้เลย นี่ครับรถบ้านแบบนี้นะดีมาก ไปเดินดูร้านค้ากันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจไหม ไปงี้ได้ไหม นี่ครับทุกคนตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศร้านขายของนะ มีลูกชิ้นมี น้ำดื่มนะครับแล้วก็ มี พวกยำนะครับ
ครับทุกคนก็ยังไม่กลับนะ ยัง หลงกับวิวตรงนี้อยู่นะครับก็มาซื้อโกโก้กับ ตูดไก่ข้าวเหนียวกินนะครับ
Lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
พาทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดลพบุรีนะครับ พาไปดูพระปรางสามยอดนะครับ แล้วก็มาให้อาหารแพะที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ EP นี้คงมีเรื่องราวประมาณเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง TaamGuMa ด้วยนะครับ เดี๋ยวลากันไปด้วยวิวสวยๆด้านหลังของผมนะครับสำหรับ EP นี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ